สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้คือรายการ Dark Dragon นะครับ ก็มากับเข้าสู่การ์ตูนที่มีชื่อว่านะครับ น้องสาวผมเป็นสาววาย ตอนที่สอง <laughs> ว่าไอตอนที่แล้วเนี่ย คุณแม่นี่เนี่ยอ่านซับฟินเลยนะโดวายนะฮะ โอเคก็มาต่อกันเลยบทที่สองนะครับ ชื่อเรื่องตอนว่า ดูวายกันไหม ตอบเลยว่าไม่ <laughs> ไม่ดู สาววายนะครับฟูโจชิ ทำไมต้องมาชื่อภาษาญี่ปุ่นวะฟูโจชินะครับผมเป็น สิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนกับผู้หญิงธรรมดาทั่วไป ใช่ พวกเธอดูไม่ต่างกับผู้หญิงธรรมดาทั่วไปเลย นอกจาก ถ้าพวกเธอพบ เห็นสิ่งประเภทนี้ มังงะวาย พฤติกรรมของพวกเธอจะถูกเปิดเผยทันที <laughs> ผมกับเขา อะไรเนี่ย อะไรให้อย่าง แฮ่ จะเอา <laughs> จะเอา what the fuck is this จะเอาแต่คงอาการหนักไม่เท่าน้องสาวผมหรอกครับ สาววายฮะ อ้าว เอาไปแล้วนี่ ติดหนุบเลยวุ้ย <laughs> ดุย เอ้ย เอ้ย คุณแม่ <laughs> คุณแม่ หม่อมแม่อยากอ่านบ้างอะ มีอะไรหรือเปล่าครับแม่ ฮะ ไม่มี ครับ ครับ ผม ชื่อของผมคือจิน มีน้องสาวอายุห่างกัน3ปี จินอายุ17สูง175น้องสาวของผมมีชื่อว่านิชา นิชาอายุนะครับ14สูง147นิชาเมื่อสมัยก่อน ชอบติดผมมากเลยนะครับนะ และมักชวนผมเล่นตุ๊กตา อะไรเล่นตุ๊กตากับผมเสมอเสมออ่ะ ตอนนี้นิชายังก็ติดผมมาก ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ที่เธอเลิกเล่นตุ๊กตาไป พี่อ่านการ์ตูนวายกันเปล่า <laughs> ไม่อ่าน เป็นกูกูไม่อ่าน พี่อ่ะเดี๋ยวนี้เย็นชากับหนูไปแล้วนะ ช่วงเนี้ยไม่อ่านการ์ตูนวายกับหนูเลย ทั้งที่เมื่อก่อน เรานั่งอ่านกันฟินกันสุดๆอะไรเนี่ย อยากตบปากตัวเอง ทั้งที่เมื่อก่อนเรานั่งอ่านกันฟินตั้งเยอะ ไม่เคยอยู่ใน memory เฟ้ย เอ อะไรเนี่ย เอเนี่ย เอเพีย เอเฮีย เอ เออะไรวะเนี่ย นี่เคดีนะ ใช่ เฮ จุดจุด โมเอะสุดๆ ครอบครัวสุขสันต์ พี่เสียความทรงจำ พี่เสียความทรงจำงั้นเหรอ โอ้ยรำคาญจริงๆเว้ย พี่จินต้องเสียความทรงจำต้องเสียความทรงจำแน่ๆ อย่าฝืนเลยนะคะ เดี๋ยวหนูต้องรักษาพี่ ต้องช่วยรักษาพี่ ด้วยการ์ตูนวาย เดี๋ยวมือโดราเรมอนมาจากไหน มือโดราเรมอนมาจากไหน สรุป จะจกมา สรุป จะวกมาประเด็นนี้ใช่ไหม ได้ โอ้โหเฮียเสียงรถ เดี๋ยวทำไมต้องไปเสียงรถตอนนี้ ฮี่น่ารำคาญเว้ย ได้ ถ้างั้นพี่จะพิสูจน์ให้ดู ว่าพี่ไม่เคย ว่าพี่ไม่ได้ความจำเสื่อม เฮ้อ พี่อย่าฝืน ฉี่รดที่นอนตอนป.2 หลงทางในโรงเรียนจนร้องไห้ตอนม.1 พี่ชายรู้ทุกอย่าง โอนิชัง อะไร โอนิจัง memory อะไรเนี่ย และ แล้วก็ แล้วก็ตอน หนูยอมแพ้แล้ว งั้นพี่มาดูอนิเมะแอบวายกับหนูได้ป่ะ มาดูกันนะ พี่แม่งนั่งเงียบกิ๊บเลย <laughs> พี่จ๋า พี่จ๋า มาดูอนิเมะกับหนูเถอะ โอ้ย ไปดูก็ไปดู เฮ้ย นายจืดจาง กับบาสเกตบอล เฮ้ย คุโรโกะโนเดอะบาสเกตเหรอ <laughs> ตอนที่1แนวกีฬาสินะ กรี๊ด ตอนเริ่ม คนซ้ายเก่งกว่าคนขวาสินะ คนทั่วไปคิด ซ้ายเมะ ขวาเคะ คนสาววาย ตอนแข่งเวลาใกล้หมดแล้วครับ เอ๊ะ การแข่ง เอ้ย แข่งกันมันดีแฮะ คนทั่วไปคิด หนุ่มๆ ท่วมเหงื่อถูกใจข้า <laughs> โอ้โห สาววายคิดเลยเนี่ย จบการแข่ง ไม่หรอก เพราะทุกคนร่วมมือกันต่างหาก เราชนะได้เพราะนายแท้ๆ สามัคคีคือพลังสินะ โอ้คนทั่วไปคิด คางามิ เอ็กคุโรโกะ ไอสัตว์ เว้นอย่างนี้กูก็รู้ <laughs> เว้นอย่างนี้กูก็รู้คางามิเอ็กคุโรโกะ ฟิน <laughs> ไอ้เหี้ยตัวอักษรคำว่าฟิน ไปไปมามา นั่งดูจนครบชุดเลยวุ้ย น้องเราคนดังชิบหาย คอ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าน้องเราจะมาดูอนิเมะเอ้ยว่าเราจะมาดูอนิเมะกับน้องสาวคนนี้ได้เนี่ย พี่ก้าม ฝันเห็นอะไรอยู่นะฮะ แต่ยังไงก็เถอะ ดูท่าในฐานะพี่ชายคนหนึ่ง เราคงต้อง ลดอคติลงบ้าง กลับไปนอนที่ห้องไป กลับไปนอนที่ห้องเลยไป โอเค อ้าว มีอุทานเขาว่าโอเค แล้วพยายามปรับตัว กับสิ่งที่น้องสาวเราชอบ เสียงอุทานจากโลกไหนวะเนี่ย วันต่อมา พี่มาดูการ์ตูนวายเลดกัน กูนี่เงียบเลย เอา <laughs> ละครับก็จบกันไปแล้ว จบไปแล้ว เย้ จบแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย ครับก็สวัสดีครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
How'd you get so far away? How'd you get so far away?